คาร์ซีทมือ สอง คุ้มค่าแค่ไหนตกวันละ เจ็ด บาทมาดูกันเลยค่ะ รุ่นแรกเลย อาลีเบเบ้คุโรโตะ ห้า ไอแกรน รุ่นนี้หลังคาคลุมมิดและยังมีรูระบายอากาศทำให้น้องนั่งสบายไม่ร้อน มี support ที่หนานุ่มด้วยนะคะ สามารถปรับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา หมุนได้ง่ายๆ มือเดียวสบายๆ วิธีการใช้งานง่ายมากเลยค่ะ กดปุ่มสีแดงตรงกลางนะคะ belt jumping จะเด้งออกมา หัวหมอนสามารถปรับตามความสูงของน้องได้ด้วยนะคะ ระบบการติดตั้งของตัวนี้นะคะ จะเป็นระบบการติดตั้ง ISOFIX การติดตั้งง่ายๆ เพียงดึง ISOFIX ออกซ้ายขวา สามารถปรับเอนนอนได้ สาม ระดับค่ะ คาร์ซีทราคา หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาหาร สี่ ปีเลยนะคะ น้องใช้ได้ สี่ ปี ตกปีละ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หารต่อเดือน ตกต่อเดือน สองร้อยสิบห้า บาท ต่อวัน เจ็ด บาทเท่านั้นเองค่ะ เดือนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มซื้อคาร์ซีทครบ ห้าพัน บาทขึ้นไปแถมฟรีคูปองซักล้างลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ